กราบสวัสดีแฟนๆ brawl stars ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ บอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมา เล่นตัวที่มันมีเกียร์ที่แตกต่างออกไปนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะ มีคุณผู้ชมถามมาว่า อ่า ไอ้ ปุ่มการเคลื่อนไหวนะมันปรับยังไงนั่นเองนะ คืออยากให้มันอยู่นิ่งๆ <laughs> ใช่ป่ะฮะ จากที่ผมอ่านดูนะ น่าจะได้ประมาณนี้นะ ซึ่งก็วิธีนั้นก็ง่ายมากนะครับ ก็ก่อนอื่นเลย ไปที่ อ่ะสนามฝึกซ้อมนั่นเองนะ กดลองใช้สนามฝึกซ้อม ปั๊บ เนี่ยเวลาที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะตามอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยมันจะตาม มันจะตามบางคนอาจจะอ่าไม่ชอบนั่นเองนะ อาจจะไม่ชินนะ แต่ว่าบางคนก็ชินไปแล้วนะ แต่ผมจะบอกคนที่ไม่ชินนะ อ่ะวิธีการปรับก็คือกดไปที่แก้ไขการควบคุมนะครับ อยู่ตรงกลางด้านล่างซ้ายนะ อ่าซ้ายนิดหน่อยนะเออกดไป แก้ไขการควบคุมแล้วก็ อ่าเห็นอันนี้ไหม ล็อก ล็อกแป้นควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับให้คนติ๊กตรงนี้ปั๊บ แล้วก็กดบันทึก แค่นี้เลยครับนี่ มันก็ล็อกแล้วนะ ล็อกแบบล็อกเลยอ่ะอืม ล็อกแล้วรู้เลยล็อกแล้วรู้เลยครับ อืม ส่วน คำถามต่อไปนะครับมีคุณผู้ชมถามมาว่าอ่า อยากรู้เกี่ยวกับเพลงที่ผมใช้ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมอ่าพิมพ์ชื่อเพลงภาษาอังกฤษไว้ให้นั่นเองนะอืม ลองพิมพ์ตามนั้นได้เลยนะ อ่าชื่อเพลงนะโอเค นะ สำหรับคลิปนี้เราก็ไปก่อนละกันนะ เดี๋ยวไปหาพวกเกียร์ที่มันแตกต่างนะ อืม ซึ่งผมเนี่ยได้ลองเปิดใช้เกือบทั้งหมดแล้วนะ เกียร์ที่ แตกต่างเนี่ยคิดว่า น่าจะมีอันนี้แหละอันแรกเลยนะครับ ความเร็วในการบรรจุกระสุน Epic บรรจุกระสุนเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันแรกเลยนะ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในพวกยิงไกลนะ จากที่ผมดู อืม แล้วก็อันต่อไปเนี่ยจะเป็น Super Charge Epic นั่นเองนะครับถ้าไม่ตายชาร์จเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ถ้าไม่ตายชาร์จเร็วขึ้นเนี่ยก็ตามชื่อเลยนะ ก็อย่างเช่น สมมติว่าเรามีถ้าไม่ตายเนี่ย ยิงโดนสี่ครั้งถึงจะได้ถ้าไม่ตายบางทีไอ้นี่อาจจะ ทำให้เป็นเหลือสามครั้งเราก็ได้ถ้าไม่ตายแล้วนั่นเองนะ ถือว่าเป็น เกียร์ที่อืมดีนะ บอกเลยว่าแจ่มอ้าวเกมกำลังจะหยุดพัก What the fuck ยังไม่ได้เล่นเลยเฮ้ย <coughs> โอเคขออภัยด้วยครับคุณผู้ชม อ๋อ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นบรรจุกระสุนนั่นเองนะ เออไอไอคล้ายๆรูปวงกลมอ่ะคล้ายๆรูปวงกลมย้อนกลับอ่ะจะเป็นบรรจุกระสุน ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นของ TikTok นะน่าจะมีเฉพาะ TikTok เป็น หมวกหัวแข็งระดับมีทีคเลยนะ น่าจะแพงที่สุดแล้วอันนี้ อืม หัวของ TikTok ได้รับพลังชีวิตเพิ่ม หนึ่งพัน นั่นเองนะ หัวของ TikTok ตอนนี้เนี่ยจะเอ่อเท่าไหร่วะ สองพันสาม สองยี่สิบ สองพันสามยี่สิบ นะครับ ถ้า ถ้าใส่อันนี้เข้าไปเนี่ยก็จะเป็น สามพันสามยี่สิบ นั่นเองนะหัว หัวก็คือถ้าไม่ตายของ TikTok นั่นเองนะอืม นั่นแหละอันนั้นแหละ ถือว่ามันก็จะอึดขึ้นเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับสำหรับหัวของ TikTok อ่ะไปดูอันต่อไป อันต่อไปเนี่ยส่วนพวกเอ่อส่วนพวกไอ้นี่เนี่ยมันก็มีเหมือนเดิมนะครับรู้สึกว่าจะคล้ายๆเดิม แตกต่างจากเดิมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อืม โอเคไหนมาดูอันต่อไปเลย อืม อีกอันนึงเนี่ยน่าจะเป็นของเจ้า เจ้านี่นั่นเองนะนี่ ถุงมืออเนกประสงค์ระดับมีทีคนั่นเองนะ เป็นมือของจีนี่ ไปได้ไกลขึ้นหนึ่งช่องนั่นเองนะครับ เอาตรงๆแล้วก็ถ้าไม่ตายของจีนี่เนี่ยมันจะไกลขึ้นนิดหน่อยนะ นิดหน่อยเนี่ยนิดหน่อยจริงๆนะครับไม่ได้เยอะมากเลย อ่าใส่ไว้ก็ดีนะ เผื่อเวลาสำคัญอาจจะไปถึงก็ได้นะ หมดหรือยังนะ อืม โอเคน่าจะหมดแล้วนะจากที่ผมดูดูมาเนี่ย ก็มีประมาณนี้นะ ซึ่งบอกเลยว่าอ่า ไอ้ที่เปลี่ยนไปทั้งหมดเนี่ยมันมีประโยชน์อยู่นะเอาตรงๆมันช่วยได้เยอะอยู่นะ ไอ้เกียร์อันใหม่เนี่ย ถือว่ามีประโยชน์ ถือว่าช่วยได้ อืม นะ ก็ แต่ว่าผมคงไม่ได้เล่นนะเพราะว่า มันจะปิดนั่นไงมันปิดแล้ว <laughs> เรียบร้อย <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้เราคงต้องแค่นี้กันดีกว่านะครับคุณผู้ชม นะก็ลาจากกันไปนะอืม